สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Structural Equation Modeling หรือแบบจำลองสมการโครงสร้าง คลิปนี้นะครับจะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับ การใช้ตัวแปร categorical นะครับ ซึ่ง การใช้ตัวแปร categorical variable นั้นนะครับ มักจะมีคำถามหรือข้อสงสัยมานะครับ เหตุผลเพราะว่า SEM ที่มันเป็นนะครับ ordinary SEM นั้น หรือ SEM ตั้งต้นนะครับ หรือ SEM ที่ ที่ได้รับการพัฒนาในยุคแรกๆนะครับ ก็จะระบุว่านะครับตัวแปรนั้นจะต้องเป็นค่าต่อเนื่องครับ ตัวแปรที่เป็นค่าต่อเนื่อง ซึ่ง การใช้ตัวแปรกลุ่มนะครับ ใน SEM จึง ถูก ตั้งข้อสงสัยว่านะครับ มันสามารถที่จะนำตัวแปรกลุ่มมาวิเคราะห์ใน SEM ได้หรือไม่นะครับ ทีนี้นะครับ การที่จะนำตัวแปรกลุ่มมาใช้ใน SEM นะครับ มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คือหัวข้อที่มาของเรื่องนี้ครับ สำหรับคลิปนี้จะพูดถึงตัวแปรปัจจัยภายนอกนะครับ ที่มีระดับการวัดแบบกลุ่มหรือ categorical variable นะครับใน path diagram Ordinary SEM นั้นนะครับเป็นการใช้ตัวแปรที่มีระดับการวัดแบบค่าต่อเนื่องหรือ continuous นะครับแต่อย่างไรก็ตามตัว SEM นี้ได้รับการพัฒนามาจาก multiple regression และก็ path analysis นะครับ ตัวแปรกลุ่มนะครับหรือ categorical variable นั้นถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายใน multiple regression นะครับ สำหรับ SEM แล้วนะครับ การใช้ categorical variable นั้นน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะครับ หลายคนเลี่ยงนะครับในการที่จะใช้วิเคราะห์ SEM แบบ multi group analysis แทนนะครับ เนื่องจากว่ามีตัวแปร categorical นะครับ หลายหลายคนนะครับเลี่ยงนะครับ ใช้การวิเคราะห์ SEM แบบ multi group analysis แทนนะครับ ในกรณีที่เขามีข้อสงสัยเกี่ยวกับ categorical variable ว่า มันมีผลต่อ การวิเคราะห์ SEM หรือไม่นะครับ การใช้ categorical variable นะครับใน SEM นั้นนะครับสามารถใช้ได้หรือไม่ มันก็ยังเป็นข้อโต้เถียงกันอยู่นะครับคำว่าโต้เถียงก็คือว่า ยังไม่แพร่หลายนะนะครับหรือบางท่านที่เป็น ordinary SEM นะครับ ordinary SEM ก็คือ SEM ที่ยึดมั่นในแนวคิด ตั้งต้นของ SEM ก็จะบอกว่า มันไม่สามารถวิเคราะห์ตัวแปรกลุ่มได้ หรือวิเคราะห์ตัวแปรอันดับได้นะครับ ที่เป็น nominal scale กับ ordinal scale นะครับ ไม่สามารถนำมาใช้ได้นะครับ เหมือนกับครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็เคยได้ยินว่านะครับเราไม่สามารถใช้ตัวแปรกลุ่ม ตัวแปรค่าต่ออันดับ มาวิเคราะห์ multiple regression ได้นะครับ ถามว่ายังมีไหมมันก็ยังมีคนคิดอย่างนี้อยู่นะนะครับ แต่ว่านะครับ การใช้ multiple เอ่อมาการใช้ตัวแปรกลุ่มใน multiple regression นั้นนะครับมันเป็นที่ยอมรับกันแล้วนะครับ เป็นที่ยอมรับกันแล้วก็หลายปีแล้วด้วยนะ ตำราอย่างของคุณกุจารตีนะครับที่พูดถึง Basic Economic นะครับ เขาก็นะครับพูดถึง dummy variable นะครับ dummy variable ก็คือตัวแปรกลุ่มนะ ก็ได้รับการใช้อย่างแพร่หลายนะครับ ถามว่าบางคนไม่รู้เรื่องนี้มีไหม ที่ เป็นเรื่องความจริงที่น่า น่าตกใจเหมือนกันว่า มันมีบางกลุ่มบางคนก็ยังไม่เข้าใจ หรือไม่เคยใช้ประเด็นนี้ครับ ก็ยังคงใช้ เป็นลักษณะเป็นว่า multiple regression ที่เป็นแบบดั้งเดิมนะครับ ผมจะเรียกว่าเป็น ordinary multiple regression นะครับ ก็ใช้ ordinary multiple regression นะครับ หรือบางทีก็จะเรียกว่า โอ แอล เอส นะครับ โอ แอล เอส ordinary ordinary least square นะครับ บางคนก็ใช้แบบเป็นค่าต่อเนื่องนะครับ แต่ว่านะครับการใช้ตัวแปรกลุ่มนะที่เป็น dummy variable ไม่ว่าจะเป็น nominal scale ordinal scale ก็ถูกนำมาใช้ใน multiple regression อย่างแพร่หลายนะครับ ทีนี้ ในเมื่อนะครับ SEM นั้นพัฒนามาจาก multiple regression พัฒนามาจาก path ใน multiple regression นั้นมันสามารถที่จะใช้ categorical variable ได้นะ SEM ก็น่าจะลองทดสอบดูว่า มันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะวิเคราะห์ ตัวแปรที่เป็น categorical นะครับใน SEM นะครับแล้วถ้ามันวิเคราะห์ได้มันควรจะมีลักษณะ การวิเคราะห์แบบไหนนะครับ ทีนี้ผมก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมวิเคราะห์เปรียบเทียบระหว่าง SEM กับ multiple regression นะครับในการวิเคราะห์นะครับ SEM นั้น ก็พัฒนาต่อยอดมาจาก path analysis path analysis พัฒนาต่อยอดมาจาก multiple regression นะครับที่มีการ run หลาย ๆ ครั้งนะครับ run หลาย ๆ ครั้ง ดังนั้นนะครับในใน SEM นั้นนะครับอาอาจจะมีการวิเคราะห์เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะมันดูให้หมดเลย แต่ถ้าเกิดเป็น multiple regression นะครับย้อนกลับไปตอนช่วงพัฒนา ให้เกิด path analysis นะครับ ผู้พัฒนา path analysis นั้นก็ใช้การวิเคราะห์ regression เนี่ยครับทีละช็อตทีละช็อตนะครับ ซึ่ง part ตัวแรกก็คือนะครับตัว exogenous factor ส่งผลต่ออตัว target variable ก็คือน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็คือ part ที่หนึ่งนะครับ part ที่ สอง นั้นก็คือตัวอะไรครับ น้ำหนักทำนาย ภาวะอ้วนนะครับภาวะอ้วน ตัวแปรภาวะอ้วนนั้นผมผมจำลองขึ้นมานะ เพราะว่านะครับข้อมูลผมนั้นมีข้อจำกัดนะ ไม่สามารถที่จะหาตัวแปรเพิ่มได้นะนะครับ ผมก็เลยสร้างขึ้นมาเป็นตุ๊กตาแล้วกันนะครับ ผมเรียกว่าโอตัว obesity นะครับ หรือความภาวะอ้วนนะครับ เป็นตัวแปรช็อตที่ สอง แล้วกันนะครับตัวเป็น target variable นะครับ ซึ่งเราดูที่ตัว multiple regression นะครับ จะเห็นว่าตัวแปรทุกตัวนั้นก็ sig ครับนะครับ part ที่หนึ่ง sig part ที่ สอง ก็ sig นะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นใน multiple regression นั้นนะครับ มันจะแยกออกเป็น สอง ส่วน นะครับ ถ้ามันเป็นออย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัวแปรอาหารนะตัวแปรอาหาร ก็จะมีการนำเข้านะครับมีทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ ตัวแปรอาหารมี สาม กลุ่ม ก็คือนะครับชอบทานคาร์โบไฮเดรต ครับ กับน้ำตาลนะครับก็คือตัว carbo นะผักและผลไม้นะครับก็คือตัว veg นะครับ ส่วน reference ก็คือโปรตีนและไขมันนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะของตัวแปรหุ่นนะครับ ก็คือตัวแปร food นะครับที่ถูกทำเป็นตัวแปรหุ่น จากนั้นมาดูที่ shape ครับ shape นั้นเป็นลักษณะ order ครับ ผอมสมส่วนแล้วก็อ้วนนะครับผอมสมส่วนอ้วนนี้นะครับ โดยมี reference ก็คืออ้วนครับ ดังนั้นเซตนี้ก็คือตัวตัวแปร shape นะครับ ถัดมา gender นั้นเป็น dichotomous นะครับ ดังนั้นก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้เลยนะครับ ก็คือตัวแปร gender นะครับ หนึ่ง คือ male ศูนย์ ก็คือ female นะครับ จากนั้นมาตัวแปรค่าต่อเนื่องก็คือส่วนสูงนะตัวนี้เข้านะครับอยู่ในรูปของ ordinary นะครับ SEM นะครับ ก็คือ SEM ที่เป็นค่าต่อเนื่อง ตัวแปรตามเป็นน้ำหนักแล้วก็ obesity ก็เป็นตัวแปรค่าต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นนะครับ สาม ตัวนี้นะครับอยู่ใน คุณลักษณะของ มาตรวัดที่ SEM ระบุเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับ เมื่อทำการทดสอบนะครับอพอ run โมเดลใน SEM นั้นก็มีการปรับแก้โมเดลครับมีข้อแนะนำนะอันนี้ก็คือเส้นที่ปรากฏขึ้นใน คำแนะนำนะครับในการปรับโมเดลนะครับ ก็มีเส้นทางนะครับที่เป็นอิทธิพลทางตรงจาก fig นะครับกับ male แล้วก็ส่วนสูงนะครับ มาที่ตัว obesity นะครับ ทีนี้นะครับเรามา run regression อีกรอบหนึ่งเพราะว่าโมเดลมันเปลี่ยนไปละ ซึ่งผลของการทดสอบก็ significant ทุกเส้นนะครับ โมเดล sig ตัวแปร sig นะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็มาให้ดูโมเดลนะครับ SEM ที่ทำการ run นะครับออกมานะ ข้อดีของ SEM คือมีการทดสอบโมเดลด้วยนะครับ แต่ Multiple Regression นั้นเป็นการทดสอบแยกนะครับ เพราะเป็นการทดสอบแยกนี่นะครับ แยกทีละช็อตทีละช็อตนะครับ ดังนั้นเราจะบอกว่าโมเดลมัน sig ก็ไม่ได้นะ เพราะมันเป็นการวิเคราะห์แยกส่วนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นการวิเคราะห์ รวมนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ซึ่งผลของโมเดลก็ p value มากกว่าจุดศูนย์ห้า ก็คือโมเดลกับข้อมูลสอดคล้องกันนะครับ Chi-square ต่อ degree of freedom น้อยกว่า สอง จี เอฟ ไอ เอ จี เอฟ ไอ และก็ ซี เอฟ ไอ จุดเก้าขึ้น Ramsey น้อยกว่าจุดศูนย์ห้า ดังนั้นโมเดลตัวนี้สอดคล้องกับข้อมูลนะครับ โมเดลใช้ได้นะ โมเดลฟิตกับข้อมูลดีนะครับ ทีนี้พอมาดูค่าสัมประสิทธิ์เราจะเห็นว่า ค่าสัมประสิทธิ์ที่ได้นั้นนะครับ สอดคล้องกันครับ สอดคล้องกัน อันนี้นะครับเป็นผลในไดอะแกรม อันนี้เป็นผลของ multiple regression ในตารางนะครับ ก็สอดคล้องกันนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์เหมือนกันเลยนะ ทีนี้มาดูนะครับ ถ้าเรามาดูตัว output ที่เป็น text นะครับ ก็จะมีทศนิยม สาม ตำแหน่งนะตัวในไดอะแกรมจะมีแค่ สอง ตำแหน่งนะครับ เมื่อนะครับดูแล้วก็ sig หมดนะฮะ sig หมดทุกเส้นนะครับเพราะว่า เส้นที่ในไดอะแกรมนั้นนะครับ มีการนำเสนอเพียงแค่ค่า สัมประสิทธิ์นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์นะครับหรือ regression weight นะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบนะครับที่เป็น text เหมือนกันนะครับ อันนี้ซ้ายมือนะครับเป็นผลของ SEM นะครับ ขวามือเป็นผลของ multiple regression ซึ่งเราจะเห็นว่านะครับ ตัว coefficient หรือค่า estimate นั้นได้เท่ากันครับ นะฮะในทศนิยม สาม หลักนะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้ข้างล่างนั้นนะครับ มันเป็นช็อตที่ สอง part ที่ สอง ก็ตรงกันครับ อันนี้จะสลับกันนิดนึงเพราะว่าอะไรครับ การเรียงอันดับนั้นมันไม่ตรงนะนะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำหนักนะครับจุดสาม หกหนึ่งเท่ากันนะครับ จากฟิตไปที่ บี เอ็ม ไอ ก็เป็นลบจุดหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เท่ากัน ถัดมา male ไปที่ บี เอ็ม ไอ ก็จุดหนึ่งเจ็ดเก้า บี เอ็ม ไอ ตัวนี้ก็คือตัว obesity นะครับ เป็นตัวชี้วัด obesity นะครับ ถัดมานะครับ ส่วนสูงลบจุดหนึ่ง สองหกเก้าหกสองหกแปดนะครับมันก็ตรงนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า ค่าสัมประสิทธิ์นั้นที่ได้นั้น มัน มัน มันสอดคล้องกันนะครับ ผมขออธิบายนิดนึงนะนะครับ ว่าผมไม่มีตัวแปรนะครับ ผมก็เลยสร้างเป็น บี เอ็ม ไอ ขึ้นมา แล้วก็เป็น obesity นะครับ ให้เป็น obesity เป็นมาตรวัดภาวะอ้วนนะครับ ดังนั้น บี เอ็ม ไอ สูงๆ ก็คือมีภาวะอ้วน ส่วน บี เอ็ม ไอ น้อยๆ ก็คือไม่มีภาวะอ้วนนะครับ ลักษณะนี้นะครับเป็นตัวแปรที่ใช้วัดภาวะอ้วน ซึ่งสร้างมาจากน้ำหนักกับส่วนสูงนะครับ แน่นอนครับในความเป็นจริงแล้วมันไม่ควรจะเอามาสู่การวิเคราะห์เพราะอะไรครับ มันมีตัวแปรน้ำหนักกับส่วนสูงอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่มีตัวแปรนะ ดังนั้นนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์แล้วนะครับให้มันฟิตแล้วก็ สามารถที่จะทดสอบประเด็นนี้ได้ ผมก็เลยต้องสร้างตัวแปร obesity ขึ้นมา เพื่อที่จะให้มีตัวแปรเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยผมไม่มีข้อมูลนะนะครับ ว่าจะเอาตัวแปรอะไรมาวิเคราะห์ เพราะ Data ชุดนี้เป็น Data ที่ผมนะครับเก็บรวบรวมมาแล้วก็ไม่ได้อ่า อ่าไม่ได้ไม่ได้มีตัวแปรอื่นนะครับ ตัวแปรที่มีก็ใช้หมดเลย นะครับ ตัวแปรอาหารที่ชอบ ตัวแปรน้ำหนักส่วนสูง ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองพวกนี้ใช้หมดเลย ดังนั้นนะครับ ไม่มีตัวแปรนะครับ แต่การวิเคราะห์ SEM นั้นมันจะต้องมี สอง part นะครับ SEM นั้นจะต้องเป็น path analysis ดังนั้นมันจะต้องมี สอง สอง part นะครับ อย่างน้อย สอง part อ่า part ที่ หนึ่ง กับ part ที่ สอง นะครับ ซึ่งนะครับอพอ part ที่ หนึ่ง กับ part ที่ สอง นั้นก็จำเป็นจะต้องมีตัวตัวแปรที่นะสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น part ที่ สอง นะครับ ก็คือตัว obesity นะนะครับ ก็ จริงๆแล้วนะครับ ในงานวิจัยของเราเราอาจจะเตรียมตัวเตรียมไดแกรมไว้ก่อนนะครับ แต่ผมไม่ได้เตรียมไว้ก่อนในเมื่อนะครับ สิบห้า ปีที่แล้ว <laughs> สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ได้คิดว่าจะเอาข้อมูลตัวนี้มามา run SEM นะครับอ่าโอเคนะครับ จากนั้นเรามาดูกันนะครับอ่าก็คือได้เท่ากันครับนะได้ได้ผลเท่ากัน ดังนั้นนะครับผลการวิเคราะห์ multiple regression กับการวิเคราะห์ SEM ก็สามารถที่จะ ทดแทนกันได้ครับทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้ และก็น่าจะสามารถใช้ใน SEM ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ การนำเสนอนั้น เราต้องระวังนิดหนึ่งครับ การนำเสนอนะครับจะต้องระวังนิดนึงนะครับผมแนะนำว่านะครับเราจะต้องใส่ reference เข้าไปด้วยใน ตัวแปรที่เป็นลักษณะตัวแปรกลุ่มนะครับ หรือ categorical variable นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวแปรอาหารนั้นนะครับมี สาม กลุ่มนะครับ ก็คือคาร์โบไฮเดรตกับผัก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับโปรตีนและไขมันนะครับโดยที่เราระบุว่า reference ก็คือโปรตีนและไขมันนะครับ ดังนั้นเวลาอ่านเนี่ยเราก็อาจจะสามารถอ่านได้โดยอันนี้เป็น unstandard นะครับ เปรียบเทียบนะครับคนอันนี้ตัวแปรตามตัวตัว ตัวแปรนะครับน้ำหนักนะครับวัดเป็นกิโลกรัมนะครับ เราก็ดูที่นะครับตัวแปรคาร์โบไฮเดรตเทียบกับโปรตีนนะครับคนที่ชอบทานคาร์โบไฮเดรตจะมีน้ำหนักน้อยกว่าคนที่ชอบทานโปรตีน สองจุดเก้าแปด กิโลกรัมนะครับทีนี้ถ้าเป็นผักนะครับ คนที่ชอบทานผักนั้นจะมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าคนที่ชอบทานโปรตีนและไขมัน สามจุดหนึ่งสาม กิโลกรัมอันนี้ก็คือการ อ่านค่าแปลผลนะครับหรือจะมาที่ตัวแปร shape นะครับ slim นะครับ slim เทียบกับคนที่รู้สึกว่าตนเองมีรูปร่างผอมเทียบกับคนที่มีรูปร่างอ้วนคนมีรูปร่างผอมจะมีน้ำหนักน้อยกว่านะครับยี่สิบกิโลกรัม ในขณะที่คนที่มีรูปร่าง สมส่วนนะครับ จะนะครับรู้สึกว่าตนเองนะครับ คนที่รู้สึกว่าตนเองมีรูปร่างสมส่วนเทียบกับคนที่มีรูปร่างอ้วนนะครับ คนสมส่วนคนที่รู้สึกว่าตนเองสมส่วนนั้นจะมีน้ำหนักน้อยกว่าคนที่มี ความรู้สึกว่าตนเองรูปร่างอ้วนก็คือ สิบสองจุด ห้าห้า กิโลกรัมนะครับอันนี้ก็คือการแปลผลนะครับดังนั้นนะครับตัวที่เป็นลักษณะที่ categorical variable นั้นนะครับมันควรจะต้องมี reference ประกอบเข้าไปด้วยนะครับเราอาจจะเขียนเป็นตัว background นะครับเพื่อให้การอ่านนั้นมันสามารถที่จะนะครับดูตัวอิทธิพลได้นะครับ ไม่งั้นนะครับมันจะถูกมองว่าเป็นค่าต่อเนื่องนะครับแล้วการอ่านค่านั้นมันจะ ไม่ สอดคล้องกับความจริงนะครับ ในกรณีที่ท่านมีตัว categorical variable ที่เป็น exogenous variable exogenous variable ก็คือตัวตัวแปรปัจจัยภายนอกที่ไม่มีลูกศรทิ่มนะครับถ้าท่านสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแปรที่เป็น exogenous factor ก็คือไม่มีลูกศรทิ่มครับส่วนตัวแปรที่มีลูกศรทิ่มก็มีน้ำหนักกับ obesity นะครับอันนี้นะครับเป็นปัจจัยภายในนะครับทีนี้นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างของ categorical exogenous variable นะฮะสองตัวก็คือ food กับ shape นะครับ ที่ส่งผลต่อน้ำหนักนะครับเส้นทาง sig model ผ่านนะครับสอดคล้องนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ อันนี้นะครับทีนี้นะครับในกรณีที่ท่านต้องนำเสนอนะครับไดแกรม ผมก็แนะนำว่าท่านจะต้องเขียนตัวนี้เลาะเข้าไปด้วยครับ อ่าก็คือชื่อตัวแปรสองนะครับระบุตัว reference นะครับ ชื่อตัวแปรกับระบุกับ reference นะครับเพื่อให้สามารถที่จะอ่านค่าแปรผลหรือเข้าใจอิทธิพลเส้นทางได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนตัวไหนที่มันเป็น dichotomous นะครับท่านอาจจะปล่อย นะเป็นตัวแปรแยกได้โดยไม่ต้องเขียน reference ก็ได้นะครับตัวถัดมานะครับเป็นค่าต่อเนื่องดังนั้นไม่มีปัญหานะครับ การวิเคราะห์ก็นะครับถือว่าใช้ได้นะนะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบนะครับ ในการวิเคราะห์ SEM นั้นนะครับ เรามักจะพูดถึง สอง เรื่องนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึง หนึ่ง ก็คือตัวอะไรครับ หนึ่ง ก็คืออิทธิพลทางอ้อม กับการทดสอบตัวแปร ส่งผ่านนะครับ หรือ mediator นะนะครับตัว mediator นั้นนะครับก็เป็นผลพวงนะนะครับ สิ่งที่เราจะได้จาก การทดสอบตัวนี้ก็คือ indirect effect ครับ ถ้า indirect effect sig ก็แสดงว่าตัวแปรนั้นเป็นตัวแปรส่งผ่านของต้นทางกับปลายทางนะครับก็หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดคาร์โบไฮเดรตกับ vegetable นะครับมีผลต่อน้ำหนัก นะครับ แล้วก็ส่งผลต่อ obesity นะครับ ดังนั้นนะครับเส้นทางทั้งสองเส้นจะต้อง sig นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราไปดูนะครับ ระหว่างทั้งสองเส้นก็คือคาร์โบไฮเดรตกับตัว vegetable จะเห็นว่า p value จุดศูนย์ศูนย์สาม กับจุดศูนย์หนึ่งหกก็ sig ครับ นะครับ sig ก็คืออิทธิพลทาง อ้อมนะครับระหว่างตัวแปรอาหารที่ชอบกับตัว obesity นะครับ obesity ก็คือ บี เอ็ม ไอ นะนะครับ ก็นะครับ พบนัยยะนะครับก็คือมีมีอิทธิพลนะครับมีอิทธิพล อันนี้ก็คือสิ่งที่นะครับเราสามารถที่จะทดสอบได้นะครับ โดยที่อิทธิพลทางอ้อมนะครับ เท่าไหร่เอ่ยนะครับ ลบจุดหนึ่งหนึ่งสามสองกับลบจุดหนึ่งศูนย์สี่สามนะครับ อันนี้ก็คือตัว indirect effect นะครับอ่า indirect effect ของอ่าตัว อาหารที่ชอบรับประทานกับ obesity นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทาง ใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ